โอ้โห หลังจากรอมา 40 กว่าวันตั้งแต่วันแรกที่มันวางขาย โอ้โห ตอนนี้ผมได้สัมผัสแล้วก็เข้ามาอยู่ในเกมที่ผมรอคอยน่าจะมากที่สุดนานที่สุดในชีวิตเลยนะครับ ก็คือ WWE 2K24 นะฮะ ก็ไม่คิดเลยว่าไอการคลั่งไคล้มวยปล้ำตอนเด็กๆ แล้วไปเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ย โตมาแม่งก็ยังแบบดูมวยปล้ำอยู่อะ แล้วตอนนี้ก็ พอเกมออกมาก็ ไม่รอช้าที่จะจัดมันนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมาส่องตัวละครทุกตัวนะครับ ผมคิดคอนเทนต์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะมาดูว่าเกมภาคนี้มีตัวละครตัวไหน แล้วก็มีเวอร์ชั่นไหนกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ ก็แน่นอนครับเริ่มที่ AJ Styles นะครับ อากิระโทซาวะ อัลเบอร์ฟลายนะครับ Alexa Bliss อังเดรแชส อังเดรเดอะไจแอนท์นะครับ แองเจลกาซา อังกาโลดอลกินส์ ก็มีอาซึกะนะครับ ออสตินเทอรี่ แบดบันนี่ครับ ภาคนี้ไม่ได้มาเป็น DLC เลยนะครับ มาอยู่ในเกมเลย บารอนคอร์บินครับ บาติสตา เบลลี่ เบกกี้ลินช์ แล้วก็เบกกี้ลินช์ปี 2019 นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันไม่ได้ให้ปลดล็อกเลยครับใน showcase เบธฟีนิกซ์ครับ โมเดลใหม่ เบียงกาเบแล แล้วก็เบียงกาเบแลปี 2017 นะครับ ช่วงที่อยู่ NXT นะ Big Boss Man Big E Bobby Lashley ครับ Boogie Man Booker T Braun Strowman Bray Wyatt ครับ แล้วก็ Bray Wyatt ปี 2020 มีเวอร์ชั่นใน WrestleMania ครั้งที่ 36 ด้วยนะครับ NWO ครับ อันนี้ก็ด้วยนะฮะ แล้วก็ Bret Hitman Hart ครับ Bret Hart ปี 92 Bron Breakker Bronson Reed Bruno Sammartino อันนี้ก็เป็นนักมวยปล้ำใหม่นะฮะ Cactus Jack Cameron Grimes นะครับ Candice Rena Carmella Carmelo Hayes ครับ Cedric Alexander Chad Gable ครับ Charlotte Flair แล้วก็ Charlotte Flair ปี 2019 ครับ Chelsea Green Chyna Cody Rhodes Cora Jade Charlotte Flair นี้อันนี้มีเวอร์ชั่น WrestleMania 39 ด้วยนะครับ คือมันปลดล็อกให้เลยอ่ะผมไม่ต้องไปเล่น showcase ใช่ไหมเนี่ย อันนี้ไม่มีนะฮะ โอเค โคดี้โรดครับ แล้วก็มีโคดี้โรด WrestleMania 39 เหมือนกัน ดาโกต้าไคครับ เดมินพรีส อันนี้ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ คนใหม่ เด็กสเตอร์ลูมิสครับ ดีเซล ไดแจ็ค โดมินิกนะครับ Doing the Clown ดรูแม็กอินไตนะครับ ดูดเลิฟ ดัสตี้โรดครับ เอ็ดดี้เกเรโร เอ็ดดี้ปี 97 แล้วก็มีโคดี้โรดเวอร์ชัน figure ด้วยนะครับ ตัวนี้มันเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่ คนนี้ภาคที่แล้วเหมือนจะเป็น DLC หรือเปล่าครับ เอริกบิชอปครับ อีริก อีฟทอเรส ฟารุกครับ แล้วก็เดอะฟินเบรไวแอด ฟินเบลเลอร์ ผมรู้สึกว่ามันปลดล็อกให้เลยหรือเปล่าวะเนี่ย อันนี้ก็ดูกันไปนะครับ เกรซันวอลเลอร์ครับ กุนเทอร์ ฮอลลีวูดฮองโฮแกนครับ ฮองโฮแกน แล้วก็มีปี 2002 ด้วยนะ เดอะเฮอริเคนครับ อันนี้ตัวล็อกนะ อีจาเดกูนอฟ ไอวา ไอวินายครับ อีโยสกาย สแน็คโรเบิร์ตก็มานะครับ JBL มีครับ JD McDonough Jerry The King Lawler ก็มี เจอุโซครับ จิมมี่ไนฮาร์ดครับ จิมมี่อูโซ จินเดอร์มาฮาวครับ วาคินไวนะครับ โจคอฟฟี่ โจกาซี่ครับ จอห์นซีนา จอห์นซีนาปี 2000 อันนี้ก็ใน WrestleMania ครั้งที่ 36 อีกหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าโมเดลนี่ใช้เป็นปี 2005 นะ ถ้าจำไม่ผิด NWO ครับ ก็มา โอ้โห จอห์นซีนาโคตรเยอะ อันนี้ WrestleMania 30 ปี 2002 ก็มีอะ จอห์นนี่กากาโน่ครับ มีเคนครับ เคนปี 2008 ด้วย คาร์ลแอนเดอร์สันนะฮะ คอเรียนครอส คาตานะเชนส์ เคเดนคาร์เตอร์ เคนแชมร็อกครับ เควินเนช เควินโอเวนส์ คิดวิลสัน โคฟี่คิงสตัน เคิร์ตแองเกิลครับ เคิร์ตแองเกิลมี WrestleMania 21 ด้วย LA Knight ครับ ลีต้า ลีต้าไม่มี ลีฟมอร์แกน โลแกนพอลครับ ลุดวิกไคเซอร์ ลูกาโลส มาโชแมน เรดดี้ซาเวจนะครับ อันนี้มี WrestleMania ครั้งที่ 5 ด้วยนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นคิงมาโชนะ มาโชคิงดิ แมนคาย มาร์คคอฟฟี่ครับ มาริส มาริสไม่แน่ใจว่าเป็นโมเดลเก่าหรือใหม่ป่ะ แล้วก็แม็กซินดูปรีครับ มิชิน มีไมตี้มอลลี่ด้วยนะ เดอะมิสครับ มอลลี่ฮอลลี่ มูฮัมหมัดอาลีครับ MVP นาทยา อันนี้ก็มีดราม่านะครับ ไม่เปลี่ยนโมเดลให้เธอ นิกกี้ครอสมานะครับ ไม่ใช่ ASH แล้วนะ แล้วก็นิกิตะไลออนส์ครับ โอมอส โอทิส อาร์ทรูส แรนดี้ออตัน แรนดี้ปี 2002 ครับ ปี 2015 แรนดี้ออตันมีไม่มีครับ โอเค ราเคล โรดริเกส แล้วก็ริกรูทครับ เรเซอร์รามอน เรมิสริโอ แล้วก็มีเวอร์ชันจูเนียร์ด้วยนะครับ มันต้องแยกกันขนาดนี้เลยเหรอ เรียริปรีครับ ตัวเอกในภาคนี้นะครับ แล้วก็มีเวอร์ชัน WrestleMania 39 ครับ อันนี้ใน showcase นะ อันนี้ผมได้ เรียริปรีปี 2017 มาด้วยนะครับ ริกสไตเนอร์ ริกกี้สตีมโบ๊ท ริโคเช แล้วก็ริทฮอลแลนด์ ริคิชิครับ ร็อบแวนแดม มาทุกภาคเลยนะครับ โรเบิร์ตรูทครับ เดอะร็อก อันนี้ไม่เปลี่ยนโมเดลให้เลย ปี 2001 ด้วยนะฮะ โรแมนเรนจ์ ปี 2015 ด้วย โรแมนเรนจ์เป็นกี่ร่างครับ อ๋อมี 39 อีกร่างหนึ่ง รอนด้าราวซี่ครับ ราวดี้ โรดี้ไพเพอร์ ร็อกซินเปเรสนะครับ เซมิเซน ซานโตส เอสโคบาครับ สกอตฮอลมา สกอตสไตเนอร์ โอ้ สกอตสไตเนอร์นี่เวอร์ชันนี้แหละฮะ ไม่ใช่เวอร์ชันที่เราคุ้นเคยกันนะ เซธฟริกกี้โรลินส์ครับ แล้วก็มีตัวลับนะครับ คาดว่าจะเป็นเซตหรือเปล่า แล้วก็เซตปี 2015 เชนแม็กแมนยังมีอยู่นะครับภาคนี้ แต่ที่ไม่มีคือพ่อเขานะครับ ชอนไมเคิลส์นะครับ ปี 2005 ปี 2009 ปี 94 อันนี้อยู่ใน showcase หมดเลยนะฮะ ป๋าชอน เชน่าเบสเลอร์ครับ เชมัส ตัวล็อกครับ แล้วก็ชินสุเกะนากามุระ ช็อตซี่ โซโลซิโกอา สัญญาเดวิลครับ สเตซี่คีปเลอร์ สตาร์ดัสครับ สตาร์ดัสมีร่างเดียวนะ สเตฟานีแม็กแมนครับ สโตนโค เวอร์ชันปกติปี แล้วก็เวอร์ชันปี 2001 ครับ ปี 97 ด้วย แล้วก็มีซูเปอร์สตาร์บิลลี่กราแฮมนะครับ อันนี้ไม่ค่อยคุ้นนะฮะ ตัวเก่า ทามิน่า เทติเบียซี่ เทแกนน็อกซ์ ทิฟฟานี่ สตาร์ตันครับ ดาวรุ่งของเรา ทริกวิลเลียมครับ แล้วก็ตัวรับ แล้วก็ Triple H ครับ ปี 2008 ทริสตาตัส ทริสตาตัสมีกี่ร่างวะ อ๋อ ไม่เอาร่างเก่ามาด้วยนะดี ไทเลอร์เบสครับ แล้วก็ไทเลอร์บลีส อัลติเมทวอริเออร์ อูมาก้า ตัวนี้แปลกดีครับ ผมไม่ค่อยคุ้นเหมือนกัน เหมือนว่าครั้งที่แล้วจะเป็น DLC นะครับ แล้วก็มี Undashing Cody Rhodes นะฮะ เวอร์ชันใส่หน้ากาก Undertaker ครับ มาปี 2003 ปี 2009 2014 ปี 98 ก็ยังมานะครับ Vader Valhalla Veer Mahaan Wade Barrett ครับ Wendy Choo Wes Lee William Regal X-Pac ครับ Xavier Woods Yokozuna Zelina Vega Zoey Stark ครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดแล้วนะฮะ ตัวละครใครนับได้บ้างมีกี่ตัวคร่าวๆนะครับ ต่อมาเราก็มาดูสนามครับ ก็เป็น Backlash นะครับ Clash at the Castle ECW One Night Stand Elimination Chamber Extreme Rules Fastlane Hell in a Cell ครับ Hell in a Cell นะฮะ แล้วก็เป็นสนามของ Japan นะฮะ สนามญี่ปุ่น King of the Ring ครับ Main Event Mixed Match Challenge ก็ยังมานะครับ อันนี้ Money in the Bank ครับ Night of Champion NXT สนามปกตินะครับ แล้วก็ 2.0 ก็ยังมานะ Battleground Gold Rush ครับ แล้วก็ Great American Bash Halloween นะฮะ สนามนี้สวย NXT Heatwave New Year Evil นะฮะ ใส่มาหมดเลยนะครับ NXT No Mercy Roadblock Spring Breaking Stand and Deliver NXT Vengeance Day ก็มานะครับ แล้วก็เป็น Payback นะฮะ ส่วนใหญ่เวที NXT โคตรเยอะ อันนี้มีสนาม Performance Center ด้วยนะ ใส่เข้ามานะครับภาคนี้ แล้วก็ Queen's Crown ครับ Tournament รอ แล้วก็รอปี 2002 นะครับ โอ้โห โคตรดี ครั้งที่แล้วให้มาแค่ปี 2005 นะ อันนี้ Royal Rumble ครับ SmackDown มี SmackDown เก่าหรือเปล่า มี ต้องมาคู่กันอยู่แล้วครับ SummerSlam ปี 88 อันนี้เป็น แล้วก็ SummerSlam Survivor Series War Game นะครับ อันนี้ทำฉากทันด้วยว่ะ เป็นของปลายปีที่แล้ว Halloween Havoc Monday Nitro แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นจาก Showcase นะครับ เป็นเวทีของ WrestleMania ต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็น WrestleMania ครั้งที่ 39 ครับ ปีที่แล้ว แล้วก็มีเวที WWE Live ด้วยนะครับ อันนี้คือใส่เข้ามาเหมือนกันนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปที่ ก็มาส่องตัวละครให้ดูกันนะครับถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นับจากนี้ก็จะเป็น WWE 2K24 แบบยาวๆเลยนะครับไม่มีเกมอื่นมาแทรกเลยนะเพราะว่า ซื้อมาแพงนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ